สวัสดีค่ะพบกับช่อง mesotoyou นะคะ วันนี้ เราจะมาแกะ พัสดุกันค่ะ
ทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาการ์ดกัน อันนี้อะไรอ่ะไม่บอกการ์ดอ่ะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้คือที่ขูดขูด ส่วนการ์ด การ์ดนี่คือเอ้ยทุกคนเรายังไม่เห็นนะคะ อันนี้คือ อันนี้ ส่วนนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรทุกคน อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ การ์ด โอเคโอเค เห็นไหม อันนี้คืออุ้ยเราได้น้องหวาน เราได้น้องหวานทุกคน เราได้น้องหวาน โอ้หล่อจังเลยอ่ะลูกแม่ เราจะมาเปิดทีละอันนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ใครอ่ะ กันกยูคนน่ารัก นี่ ใคร ผัวด้อมค่ะ ผัวด้อมนะคะคนนี้ โอ้ยคุณหนู เจ้าชายค่ะเจ้าชาย อันนี้ค่ะ ได้อาซาฮิ เบ้าหน้า เบ้าหน้าหล่อมาก หล่อมากมาก หล่อมาก รวม นะคะ เนี่ยนะเป็นยังไง นี่แบ็คเวอร์นะคะ ตึ๊ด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  หล่อมาก อุ้ย น้องเยี่ยมหล่อมาก น่ารักมากอ่ะ พี่ซอมแบบ หล่อมากเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรนะ อืม ส่วนอันนี้คือซีดี อันนี้คือซีดี โอเค จบกันไปสำหรับ Black World เออ Black หรือว่า Black World อ๋อไม่รู้เหมือนกัน World World ดำแล้วกันนะคะทุกคน World ดำค่ะ ต่อไป เบอร์สีขาวนะคะทุกคน อันนี้คือเอาจริงๆเลยนะ เราอะอยากได้การ์ด ฮารุโตะ เยดำแล้วก็ของพี่ซอกอะ ที่แบบในใจอยากได้อะแต่ก็แบบได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราเลือกเมนไม่ได้ทุกคนน่ารักหมดเลย มันจะมาเบลอ อะไรนะเบอร์สีขาวเบอร์เนี้ย จะมารู้ว่าจะได้ใครนะ ใครนะ ใครนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวเองดูไม่ตื่นเต้นอะปะ ใช่แหละ เรียกว่าเป็นเพราะแบบเราเลือกเมนไม่ได้ ไม่สามารถเลือกเมนว่าได้ว่าเป็นใคร โอเค เราจะ โอ๊ย หมดยังหมดแล้วนะคะ ทุกคนทุกคน โอ๊ยอันนี้ติด นี่ เราได้พี่ซอก พี่ซอกพี่ซอกหล่อมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เราได้พี่ซอกทุกคนเอ๊ะอันนี้อันนี้เราเห็นอันนี้เราเห็นอันนี้เมื่อกี้เห็นเห็นแค่ผมนะคะ ใครอ่ะใครอ่ะ ฮารุโตะลูกแม่โอ้โห เราได้ฮารุโตะเมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปอ่ะ หล่อมากเลยอ่ะ หล่อมาก โอเค ต่อไปนะคะ เอออันนี้ ใครอ่ะ อุ้ยกับหัว ใครอ่ะไอ้น้องแจงยองอีกแล้วแล้วได้แจงยองสองการ์ดแล้วอ่ะ หล่ออ่ะหน้าแบบ หล่อมาก เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ใครอ่ะ เราได้น้องเยดำ พี่ซอกพี่ซอกฮารุเยดำ เนื้อคู่ค่ะเนื้อคู่ของเรานะคะ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เมื่อกี้เยดำไปแล้วนะคะต่อไป จีฮุน จีฮุน น่ารักอะน่าคิตตี้มากเลย น่ารักเอ็นดู โอเค ทีนี้หมดไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้ อันเดิมไหมรุ่นเดิม บทเดิม แล้วก็ ซองหล่อมากเลย อ๋อ ตายละ น่ารักอ่ะ คนนี้ก็น่ารัก เธอน่ารักมาก หล่อพอน้องมา น้องเยดำของพลีโอ้โห ทั้งหล่อทั้งน่ารัก เอาใจไปเลยจ้ะ คุณหนูค่ะ คุณหนู คุณหนูสำหรับเรามาก ลูกคุณหนูมาก จองอูหล่ออ่ะ จองอูหล่อมากเลยอ่ะ น้องหวานน้องลูกแม่ ลูกแม่ตลอดกาลและตลอดไป อืมอืมตึ๊ดตึ๊ดว่าเราจะเปิดยังไงดีทุกคนอ่ะโอเคเอาตึ๊ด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 จบ มีสายให้ด้วยอืมลองซีดีเช่นเคย โอเคทุกคนจบกันไปแล้วสำหรับโปสเตอร์ของเรา เอ้ยอัลบั้มและโปสเตอร์ของเรานะคะ ซึ่ง จะบอกว่า ถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้ฝากไปติดตามวง TREASURED ด้วยนะคะ วงบอยแบนด์ใหม่ น้องใหม่ น้องเล็กของ วาย จี นะคะ คือหล่อทุกคนค่ะ แล้วก็ดีค่ะ ร้องเพลงก็ดีค่ะ ฝากไปติดตามน้องๆกันด้วยนะคะ นี่คืออัลบั้ม World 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 Debut ใช่ปะเออเขาเรียกยังไงไม่รู้อะแต่คือนี่คืออันเดบิวต์นี่ ฝากไปติดตามน้องๆกันได้เลยนะคะ